อืม
ผมเอาไปเช็ดตัว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยกินให้เด็กมันดูเนาะเนี่ยเปิ้นอยู่มาเป็นเจ็ดแปดสีบัตรตามเหยคิงเขานี่เพชรกลมกินจางกลมได้อืมเอาเหรอ
ทำมันเนี่ยไปทำแผลอนามัยมามัน
เจ็ดสิบสามแล้ว
เนี่ยเจ็ดสิบสามแล้วตามขี้พออืม
เข้ากัน
เบ็ดบอลขี้พอนี่อ่านสาร
ตัวมันอย่างเงี้ย
จ่ายวันได้หมดว่ะ
ขี้เขานี่เปิดวันจันทร์เว้นวันการเว้นวันพุธหยุดอืมนะขี้
ตัดแผลแบบว่านิ่มเลยนะ
เอ
เขานี่
อ
นั่นแหละ
เออ
ก้อนปู
เออ
แต่แผลก็ไม่สะเก็ดหรอก
จะตกตีตามยามตีสูงยามยามไปเลยอ่ะแล้วผมหูจักอย่างอ่ะไอ้หมู
นะไม่เห็น
คนที่
นั่นอ่ะอืม
นะพี่เห็นแล้วนะ
กรุง
แม่น
พี่มาเล่าให้ฟัง
นี่ไปคุดไปที่กรุงวันนี้รุ่นนี่ตะคือก้อนเดี๋ยวนี้
โอ้แต่มัน
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสาม
เจ็บมันในนี่เร็วกว่าเราเนอะแป๊บ
ดูพอเหรอเนี่ย
เออเนื้อ
เดียวเอง
เปิ้นไป
มัน
สองสามวัน
ถึงไหนล่ะ
มันอ่อนแต่ว่า
โอ้
ไอ้ขี้เขานี่ข้าอู้นักเบยอืม
อย่างเรานี่ยังไม่ตกสะเก็ดหรอกยังเจ็บอยู่เลย
รุ่นหลานรุ่นเลนนี่มันตันอ่ะ
นี่ไม่เจ็บแล้วยิ่ง
โอ้ร้อนเดียวมันเจตันยุคตันสมัยมันจะฮือหมู่บ้านเขามันมีหูขึ้น
มันไม่เป็นแผลเป็นหรอกแค่เนี้ย
สารแค่ยางคาไหนมั้ง
อืม
ก็จะมันผ่าเลย
เนี่ยเอาเหรอสารแซะไว้นี่
อืมแล้วพี่คุยให้น้าฟังอ่ะ
ไว้ให้ลูกให้หลานเพื่อตายเขา
ผ่าตรงนี้อันนี้
เนี่ย
ยังไม่ใจ
เจาะสองรูเจาะน้ำออกเลือด
แม่นแม่นนี่นี่นี่มดรุ่นนี่แล้วเริ่มมีละ
คอเจาะ
เมีย
มีจะไม่มีกับ
ใส่หัวใจเทียม
เออ
แซะยาง
แต่ว่าเมียมันน้อยมาถามว่าขายคือว่าหลังก็
ตรงนี้ ใส่
อืม
คือว่า
ยา
แล้ว
เออไปขายยัง
ย้ำเกลือ
แล้วหัวใจเทียมแล้วเอา
เกิดบุญเออไปจ่าย
โอ้
ไปใส่ไง
ไปจ่าย
มันงานฝีมืออ่ะมันนี่มันงานฝีมือ handmade มันห่อ handmade อืม
ก็คือเหมือนเอาเลือดมาปั๊มใส่หัวใจเทียมก่อนแล้วก็เอาหัวใจมาผ่าไง